สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบทุกผู้ทุกคนครับ มาครับมาเบิ้งน้ำครับ เบิ้งน้ำน้ำกันครับผมลุยน้ำไปหน้าครับพี่น้อง น้ำท่วมนะครับ เลิกอยู่ครับเลิกอยู่ครับ เป็นไงครับพี่น้อง น้ำ เฮ้ยเบิ่งนี่ครับ ย่างไปท่านถึงไหนเลยครับ ปลาเป็นตะไลนะครับ นะครับพี่น้อง ขึ้นมือเดียวครับผม ขึ้นมือเดียวหลายวะครับ นี่ครับ สุดยอดวะครับสุดยอดวะ เฮ้ย ครับพี่น้อง ลุยน้ำไปครับ หาเบิ่งปลา หาเบิ่งปลาครับพี่น้อง ปลาแห้งครับ เห็น ปลาไม่ไหมไม่มีคนใส่ด่าง นี่แหละพี่น้อง ยังไงครับ มาเมื่อเดียวครับผมไม่ได้ ไม่ได้กินนะครับเขา เรียบร้อยครับ ย่างไปเล่นน้ำไปเบื้องน้ำครับพี่น้อง เดินดูน้ำครับ ครับเหลือแต่ไปลำรอลำรอ ถอกแล้วครับ ถอกครับ ถอกแล้วครับถอกแล้วครับ เบิ้งครับพี่น้อง จะเลิกขนาดไหนครับเบิ้งครับเบิ้ง เบิ้งครับ เลิกขนาดไหนครับ เบิ้งครับ เออพี่น้องเห็นไหม เป็นทะเลน้ำแล้วครับเป็นทะเลน้ำไปแล้ว นกธรรมชาติครับ นี่นะครับ เฮ้ยทะเลน้ำไปแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับพี่น้องน้ำไหลถอยกลับแล้วผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดกดติดตามให้ผมนำเด้อครับเกษตรสายฟ้าครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ